วันนี้นะคะพบกับช่องสวนเกษตรทำเงินลุงเพลินนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาใส่ ปุ๋ย แบบน้ำนะคะ ในอ้อยเนาะ หน้ามาแตก อยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน เห็นกันหรือเปล่า โอ้ยแดดมันแยงตา เดี๋ยวดูคนสวยๆมาก่อนนะคะ ดูคนสวยๆไปก่อนนะคะ ตอนนี้คือรถยังไม่มานะคะ ก็ดูคนสวยๆไปก่อนเนาะ เราจะเดินไปดูบักสีดาแล้วนะคะ บักฝรั่งนั่นเอง เมื่อวานให้น้ำแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ให้ แต่วันนี้จะให้เป็นอ้อยกับแตงโมแล้วก็มันม่วงนะคะ นี่นะคะ อ้าวไม่เห็น เห็นไหมเห็นไหม นี่นะคะ ต้นสีดาของเรา ก็น้อยๆอะค่ะ ยังไม่ได้โตเท่าไหร่ ย้อนแสงหมดเลย โอ๊ย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู เมื่อวานก็ให้โกโก้แล้วนะคะ เราจะไปดูแตงโมกัน ไปดูแตงโมกันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินอยู่นะทุกคน เราไม่ได้เหาะไปนะทุกคน เราเดินอยู่ นั่นไงคะรถ เห็นหรือเปล่า กำลังมาแล้วอะ เรากำลัง เดินไปดูบักแตงโม ไปกันเลย นี่ค่ะแตงโมของเราเมื่อวานก็ได้น้ำ แล้วใช่ไหม นี่นะคะแตงโม เดี๋ยวเราจะเดินไปดูลูกใหญ่ๆ ข้างหน้ากันนะคะ ตื่นเช้ามาก็ออกมาเลยนะคะ ยังไม่ได้แปรงฟัน มาตั้งแต่ตอนเท่าไหร่ไม่รู้ พ่อปลุกนะคะ ยังไม่ได้แปรงฟันเลยนะทุกคน รีบจัดก็เลยยังไม่ได้แปรงฟันเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นปากของเรา อันนี้มันมีกลับกล้องไหมอะไม่มีนะคะ คือเราถ่ายในโทรศัพท์นะทุกคน มันก็เลยจะแบบอันนี้นิดนึง นี่นะทุกคนคือลูกแตงโม ตอนนี้เรากำลังเดินกลับกันนะทุกคน รถมาแล้ว รถพ่นอ้อยมาแล้วนะคะ ขอวาร์ปไปเลยเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว นี่นะทุกคน เถียงนาน้อย นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นการพ่นนะคะ การพ่นโดย คุณแม่นภานะคะ แล้วก็ คิมหัน นะคะ เราจะเดินไปดูกัน เลยนะคะ เห็นหรือเปล่า ไม่เห็นหนูก็เดินไปแล้ว <laughs> มีการยิ้มให้ด้วยนะคะทุกคน มีการบวก ให้ด้วยนะคะ
บอกเจ้าของไปนะมันเป็นสารเคมีบอกเจ้าของไป ไม่ได้มีสาร มีสารเคมีออกไป ไปไปไป
น้องบอกว่ามีสารเคมีนะคะ ก็เลยให้ออกมา เราจะไปดูอย่างอื่นกันนะคะ เราจะไปดูสระน้ำของเรากันนะคะทุกคน ไปดูน้องปลานะคะ เป็นหวัดค่ะ ภูมิแพ้เธอค่ะ <laughs> เป็นภูมิแพ้เธอค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาวางหมวกไว้ก่อน เพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูสระน้ำกัน อย่า นี่คือเถียงนาน้อยนะคะ อีกไม่นานนะคะ พ่อก็จะย้ายมาอยู่ที่นานะคะ ทุกคนจะไปสร้างบ้านอยู่ตรงขอบสระตรงนั้น แล้วก็ จะขุดบ่อน้ำ ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างก็โอเคเรียบร้อย อันนี้คือป่าแตงโมนะทุกคนกับ มันม่วงแล้วก็ฟักทอง แล้วก็แตงไทยเด้อพี่น้อง ตอนนี้นะคะ เรากำลัง เดินนะคะ ไม่ได้เหาะไปที่สระน้ำนะคะ ถอดจิต ไปที่สระน้ำนะคะ โกโก้เราก็แบบแห้งเหี่ยวเฉาจริงเลย อยากเห็นไหมทุกคน จะเอาให้ดูนะคะ โดนแมลงกัดกินเยอะมาก อยากเห็นไหม เห็นไหมคะ อันนี้คือโกโก้นะคะ โกโก้ อันนี้คนค่ะ ตรงนั้นนะคะ ตรงดกๆนั้นนะคะ ก็จะเป็นบักสีดานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นแตงโมค่ะ ส่วน ด้านหน้าตรงปากทางนู้นนู่นนะคะ ก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังนะคะ ทุกคน หน้ามา ไม่ไหวเลย ใครอยากมาก็มาได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราปลูก ต้น เสาวรสนะคะ หรือหมากกระทกโลกนะคะ ไว้ตรง ทางเข้าประตู สระนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทำ ที่ให้มันขึ้นไปนะ ปลูกต้นแมคคาเดเมียด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นแมคคาเดเมียเห็นเปล่า นี่นะคะ ต้นแมคคาเดเมียนะคะ สวยๆเลยกำลัง แล้วก็มี หลายอย่างอ่ะ แตงโมน้อยนะคะ เต็มเลยค่ะ แตงโมน้อยเต็มเลย ไปดูสระน้ำ ทีนี้นะคะ เราก็เดินผ่านอุโมงค์นะคะ อุโมงค์ที่ไม่มีหลังคาค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ กับปั๊มน้ำเอาไว้ ปล่อยน้ำใส่ แตงโมบ้างโกโก้บ้างแล้วก็สีดาบ้างค่ะนี่คือบ่อ รู้สึกว่าน้ำมันใสขึ้นนะทุกคน นี่นะคะคือบ่อน้ำของเราเห็นหรือเปล่า ต้องมาฝั่งนี้ เย้ บ่อน้ำของเรานะคะ อาจจะดูไม่ลึกนะคะแต่พอลงไปก็ทำให้คน ท่วมหัวนะนั่นแหละ ตรงนี้นะคะก็จะมีปลูก อยู่ 2-3 ต้น เราจะไปไหนดีอ่ะหมดที่ไปแล้วนะคะ คือเราปลูก น้อยหนาด้วยนะคะหรือ คือเราปลูกน้อยหนาด้วยนะคะหรือบ้านเราก็เรียกว่าบักเขียบนะคะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีนะมันไม่เห็นนะคะ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายบุยบุยบ๊ายบาย